สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้า Honda Civic นะครับ FD ได้เข้ามา upgradeไฟหน้าเป็นตัว Hella นะครับพร้อมวงแหวน LED ประหลัด Quick Start Daylight Two Step นะครับดูแสงหน้าตัวรถกันครับ Start รถครับ ไฟหรี่ครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ projector ทางเราเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงความจริงตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเรียนได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาขอบคุณครับ